ไปแล้วครับน้ำไปแล้วครับน้ำไปแล้วนะครับ ความแรงเราก็ปรับเอาเลยครับ จะแรงแค่ไหน เดี๋ยวไปดูปลายน้ำกันเลยนะครับ อันนี้คือใช้ฝักบัวมันจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราไม่ต้องมาบีบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
จุ่มรถนะครับ โอ้ดูครับ ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ค่ะ
รดน้ำเหมือนในก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูสิ่งประดิษฐ์คิดค้น เอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับ เอามาใช้นะครับ มันคืออะไรครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้นี่มันคือเครื่องอะไรครับผมแนะนำหน่อยครับ
อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ลูกชายคิด
โอ้ มันคืออะไรครับ
เป็นเรือนะครับ
โอ้เรือ
ที่ว่าจะเอาไปตกปลา
อ๋อ
ไปมาไปมาก็ ไม่ค่อยมีเวลาอย่างลูกชายเนาะงานเขาเยอะ
ครับ
นี่พ่อก็ได้เอ๊ะดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ พ่อก็เลย เอ๊ะเห็นแม่รดต้นไม้ ต้องหิ้วบัวขึ้นลงขึ้นลงขอบสระทุกวันทุกวันเงี้ยก็เลยลองเอาไอ้ของที่เรามีอยู่แล้ว เช่นเครื่องตัดหญ้านะครับ เราก็มีทุกหลังคาทุกบ้านอยู่แล้วที่เราต้องใช้ ก็เลยเอามาประดิษฐ์คิดค้นว่าจะได้ประหยัดเวลาและ การรดต้นไม้แต่ละต้นเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ใช่น้อยๆ
ครับผม ในส่วนเรือนี่คือใช้อะไรทำลงทุนหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
ไอ้อันนี้ก็แผ่นปัดบูดครับ
แผ่นพัดบูด
ครับผม
โอ้ มันทำเป็นเรือได้เลยนะครับนี่
ครับในท้องตลาดก็มีขายอยู่ครับ
ครับผม ลงทุนประมาณเท่าไหร่ตัวเรือครับ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณอันนี้ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดครับพอดีที่บ้านใช้มีเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดพวกตู้ลำโพงพวกอะไรนี่เลยเอามาตัดเป็นเรือมันมีมันมีแบบอยู่แล้ว
ครับ
ก็อยู่ต้นทุนอยู่ประมาณพันพันหกครับ
อ๋อพันหกร้อยบาทนะครับอันนี้คือมีเครื่องเอง
ตัวนี้ ครับผม
เป็นลูกทำนะลูกชายทำให้เรือ
ครับ ครับ ลูกทำ
ลูกทำอืม แล้ว
พ่อ
ครับเนี่ยสุดท้ายก็ได้คิดนะครับ เอาเรือมาใส่สุดยอดนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้านี่คือเป็นเครื่องตัดหญ้าซื้อมาหรือว่าอะไรครับ
ไอ้เครื่องตัดหญ้าเก่าแล้วแหละครับ
อ๋อ เครื่องเก่า
ที่เราเอามาใช้ตัดหญ้าเวลาช่วงหน้าฝนตัดหญ้าให้วัวควายเงี้ย
ครับผม อืม
พอช่วงนี้เราไม่ได้ไปตัดเราก็เอามาทำเป็นเครื่องสูบน้ำ
ครับ ก็แปลว่าถ้าเราจะตัดหญ้าเราก็สามารถถอดเอาไปได้เลย
ได้ครับได้เลยได้เลย
อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดหัว
ครับแค่แค่แค่เอาหัวถอดหัวออก
ตัวหัว หัวนี่ซื้อมาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็อยู่สี่ร้อยกว่าบาทครับ
โอ้สี่ร้อยกว่าบาทนี่ครับท่านผู้ชมครับ หัวแบบนี้เลยครับ สี่ร้อยกว่าบาทเองนะครับผม
ครับ
โอ้ นี่ฮะ
ถอดเข้าถอดออกได้ครับ
ครับผม ไป เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปชมเลยครับว่าน้ำจะแรงแค่ไหนครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือน้ำสามารถปรับความแรงได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ ไอเดียคิดสุดยอดมากจริงๆครับผม อ่าแล้วครับ สตาร์ทแล้วครับ รอชมนะครับ โอ้ เนี่ย ไปแล้วครับ น้ำไปแล้วครับ น้ำไปแล้วนะครับ <coughs> นี่ฮะ ไปแล้วครับ อ่าครับความแรงเราก็ปรับเอาเลยครับจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูปลายน้ำกันเลยนะครับ ไปดูปลายน้ำนะครับอ๋อนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นโคกหนองนานะครับผมโคกหนองนาสามไร่นะครับ อยู่ที่ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ฮะอันนี้ก็ใส่ฝักบัวเนาะ ฝักบัวรดง่ายครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ครับคนรดน้ำอยู่นี่เองนะครับ
<chuckles>
อันนี้คือใช้ฝักบัวมันจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องมาบีบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า มันไม่ต้องออกแรงเพื่อต้นไม้เราจะได้ไม่บอบช้ำค่ะ
ครับผม โอ้เนี่ยรถอย่างนี้เองนะครับดูครับ ลากรถไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเราใช้ฝักบัว ใช้บัวรด มันจะหิ้วยากในการขึ้นลงอ่ะ
ครับ
พอดี ขาผู้ใหญ่ไม่ค่อยดีด้วย <chuckles>
อ๋อ เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่าคนที่รดน้ำตอนนี้คือเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับลูกบ้านก็สามารถที่จะมาดูเป็นแนวคิดได้เลยครับผม นี่ฮะการรดน้ำแบบนี้นะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าจุ่มรดนะครับโอ้ดูฮะ ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลง
ใช่
รดน้ำเหมือนในก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ลดความเหนื่อยไปเยอะ <chuckles> แต่ก่อนเราต้องหิ้วแล้วก็
โอ้ รถ
อ่า เราเคยได้รับบาดเจ็บ
ครับ
จากอุบัติเหตุ แล้วก็มีเจ็บขา
อ๋อ
แต่พอได้ตัวนี้มาก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ครับผม
เป็นทุ่นแรงค่ะ
โอ้ทุ่นแรงได้เยอะเลยครับดูครับ การรดก็คือดึงดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ
เดินไปเรื่อยๆค่ะ
ดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเราใช้ฝักบัวหิ้วขึ้นลง รอบโคกหนองนานี้ก็ <chuckles> สามไร่เนาะพื้นที่
สามไร่ก็ไม่ใช่ง่ายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เหนื่อย
ครับ
เอาการ
แล้วก็ดึงสายไปแบบนี้เลยครับรถไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวลำเรือนะครับเรือก็เมื่อสายมันลากไปนะครับมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะไปเรื่อยๆตามกำลังที่เราลากไปเนาะ อืมนี่ฮะ สุดยอดเลยครับผมไอเดียนะครับ นี่ฮะ เครื่องนี้ใช้ ทำทำเสร็จใช้ได้ประมาณนานแค่ไหนแล้วครับ
อันนี้ก็ใช้มาได้ ช่วงน้ำท่วมก็ เราก็เอาไป ขี่เล่นได้นะครับ
อ๋อขี่ได้คนขี่ได้เลย
ได้ครับได้ครับ
มันรับน้ำหนักได้ประมาณกี่โลครับ
อันนี้รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณราวๆประมาณ ก็เป็นร้อยโลนะครับ ถ้าเรานั่ง
โอ้ร้อยกิโลเลย
ให้มัน balance กันนะครับ
อ๋อ
มันก็ช่วยได้เยอะ
ครับผม โอ้นี่ครับ
คือ คือเราใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไง มันก็เลยกลายเป็น
ครับผม
จะได้ประหยัดต้นทุนและประหยัด เวลาเรารดต้นไม้เงี้ย
อืม
เพราะว่า
โอ้
เพราะว่าในสระเราเนาะมันก็กว้างอ่ะ
ครับ
ถ้าจะให้ดึงสายไป มันก็ยาก
ครับ
ก็เลยว่า ให้ให้ปั๊มน้ำอ่ะ มันเดินตามเราไป
ครับ อื
แทนที่เราจะต้องลากสายลากอะไร มันยาวเนาะกว่าจะรอบสระ
ครับ
แต่นี่คือ
อันนี้ประมาณประมาณกี่วันรดครั้งหนึ่งครับ
ก็อย่างต้นนี้ก็รดวันเว้นวันครับผม
วันเว้นวัน
ครับผม
โอ้
พวกต้นไม้ที่เราปลูก
ครับผม
ก็กำลัง สร้างครับ เราอนาคตข้างหน้าเราก็จะ ทำเป็น จุดเช็คอิน
ครับ
คืนนี้เราก็ เนื้อที่เราก็ กำลัง
นี่ครับผม
คิด
อืมดูครับสระก็คือ จะเป็นบ่อใหญ่จะไปฝั่งนู้นนะครับเราสามารถเดินรดน้ำได้รอบเลยครับตอนนี้เรือกำลังแล่นแล้วครับท่านผู้ชมครับแล่นไปเลยครับแล่นโดยไม่มีคนขับนะครับโอ้โห
ครับ
เออนี่ครับเรือก็จะไปตามสายที่เราลากไปเลยครับ ดูครับไอเดียสุดยอดนะครับ เก๋ไก๋มากครับสวยงามนะครับโหนี่ฮะ รถแป๊บเดียวนะครับความแรงก็อย่างที่บอกเนาะเราสามารถปรับได้นะครับ
ใช่ครับ
ปรับความแรงได้เลยนะครับ
ยิ่งแรงมันก็จะแรงแล้วอันนี้ก็
ครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับถ้าเราลดบัวนะครับตอนไหนจะเสร็จนะครับต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ อันนี้รดแป๊บเดียวก็เปียกทั่วนะครับ เออฝั่งนี้ก็จะมีคลองนะครับผมคลองฝั่งนี้นะครับแต่เราไม่ต้องมาแล่นฝั่งนี้ก็ได้เนาะฝั่งนี้ก็คือสายมันยาว
ครับครับ
นะครับ สายนี่คือเราสามารถวางยาวได้กี่เมตรสายที่เราจะลากครับ
อันนี้ก็สายนี้ก็ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ
สิบห้าเมตร
แต่แรงดันผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสามสิบเมตรยี่สิบเมตรได้อยู่นะครับแรง
อืม โอ้ อ๋อ
แรงดันของหอยโข่งเรานะ
ครับผม นี่ครับแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าเราถอดฝักบัวเราจะเห็นความแรงของน้ำเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ครับผม
เนาะ
มันมันก็จะยิง มัน มันจะยิงแบบ ไม่กระจายครับก็เลย
ครับผม
อันนี้ก็ลองถอดดูได้ครับ
แล้ว ครับแต่ถ้าเราใส่ฝักบัวเราไม่ต้องเอามือบีบเนาะเรา
ใช่ใช่ครับ
นี่ประหยัดเวลาเลยอีก
มันก็จะกระจาย
นะครับมันง่ายอีก
มัน นี่การลากของเขาครับ
นี่ครับการลากลากไปแบบนี้เลยครับ ลากไปเลยนะผู้หญิงก็ทำได้นะผม <laughs> ผู้หญิงทำได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งผู้ชายอีกต่อไป
ได้ดูมั้ยลากเขาก็ไปตาม
อืม ลากไปเรื่อยๆนะครับลากไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ไอเดียสุดยอดนะครับ ใครจะเอาไปคิดค้นต่อก็ ต้องถามเจ้าของนะว่าให้ไหมไอเดีย
ติดไอ้ต้นติดไอ้ไอ้ไอ้ต้น หญ้าเนเปีย
อืม ครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่างตัวนี้ก็คือจะมีท่อนหญ้าเนเปียท่อนหญ้าเนาะมันเวลาลากก็จะติดนะครับแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนนะครับ
นั่นแหละ
เนาะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีหญ้าคือเราก็ลาก ลากไปได้ทั่วแหละแต่พอดีมันมีต่อหญ้าเนเปียก็ต้องลบออกบ้าง
ครับผม โอ้ดูครับ รถแป๊บเดียวเปียกเลยครับ แป๊บเดียวเปียกนะครับ นี่ฮะ ความสุขของการทำเกษตรนะครับผม เออนะครับ เวียงสายก็ไปครับเวียงเข้าไป <laughs> นะครับมันติดไอ้ต้นหญ้านะครับมันติดต้นหญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องก็ช่วยนะครับคุณพ่อบ้านก็มาช่วยนะครับผม อ้าวเวียงสายลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวเรือก็ทำงานแบบนี้เลยครับ รดน้ำไปเรื่อยนะครับมันก็มีการรดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ การคิดค้น ครั้งนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้ทำเครื่องแบบนี้ครับผม
เราก็รู้รู้สึกว่าเออ ถ้าพูดไปเนาะมันก็ มันมีกันอยู่ทุกหลังคาอยู่แล้วแหละเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
ครับ
ถ้าใครจะเอาไปประดิษฐ์ใช้ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับผม
มันจะได้ประหยัดเวลาและ เร็วต่อการ
อืม ครับ แล้วมีมีคนมาศึกษามาดูไอเดียไหมครับ
รถ ก็มีคนมา มาถามมา
<laughs>
เหมือนกับว่ามาปรึกษาเงี้ย
อ๋อครับ
เราก็ว่าเออ ถ้าเราไม่มีเรือเนาะเราก็ใช้เป็นแกลลอนเป็นอะไรก็ได้ มันอยู่ที่แบบไอเดียของเราที่จะคิดพลิกแพลงใช้เงี้ย
อ๋อ ก็ใช้เป็นแกลลอนแทนเรือ
ครับก็ลากไปได้เหมือนกัน
อืม ครับผม
อีกอย่างต้นทุนมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะเครื่องตัดหญ้าเราก็มี
ครับ
ถ้าพูดไปมันก็มีเกือบทุกหลังคาบ้านอยู่แล้วเลย
ครับผมแล้วอย่างค่าน้ำมันนะครับอย่างรอบหนึ่งมันมันกินค่าน้ำมันประมาณเท่าไหร่ครับ
กินนิดเดียวครับ
กินนิดเดียว
อย่างรอบนี้นะครับอย่างสระเราเนี่ย บริเวณก็กว้างกันนะ ก็อยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งลิตรหรอก
อ๋อ
ถ้าพูดไปนะ
ครับผม แต่มันก็ save แต่มันก็ save เวลาเนาะ
ใช่ครับใช่
ประหยัดเวลาแล้วก็ถ้าเรามาทำแท้งอะไรต่างๆซึ่งต้นทุนมันก็เยอะเหมือนกัน ทำแท้งน้ำเนาะ
ทำแทงน้ำมันก็อยู่ได้จุดเดียวเงี้ย
ครับจุดเดียว
จากที่เรา ต้องลากสายยาวไปทั่วเงี้ยแต่นี่คือเราสายประมาณอันนี้ผมว่าสายมันยาวไปนิดหนึ่งนะ
อืม ครับผม
ถ้าสักประมาณสักสิบเมตรหรือห้า ประมาณสิบเมตรนี่กำลังพอดีนะแต่นี่มันมาติดไอ้
อืม ครับ
พวกต้นเนเปียที่เราตัด
อื ม
มันก็เลยไกล
ครับผมนี่ครับวันนี้ก็เอาไอเดียให้ดูครับผมเผื่อบางคนอยากได้ไอเดียนะครับไป อ่าประยุกต์ใช้ต่อกับสวนของตัวเองนะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ